สวัสดีครับต้อนรับสู่ ฟาร์มปลานะครับกะพงขาวนะครับที่สมุทรสงครามนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูนะครับ พันธุ์ปลากระพงขาวนะครับเกรดพรีเมียมนะครับ เป็นเกรดส่งออกนะครับ ก็ ฝากไว้กับทุกท่านด้วยนะครับที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลาอยู่แล้วนะครับ ที่จะไปลงไปเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินเหยื่อสดหรือว่ากินอาหารเม็ดนะครับติดต่อพูดคุยทางเพชรได้โดยตรงนะครับ กับสายพันธุ์ปลากระพงขาวนะครับที่สมุทรสงครามนะครับน้ำก่อยน้ำเค็มน้ำจืดสามารถเลี้ยงได้นะครับก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับทางเพชรสามารถปรับนะครับ ปรับเรียกว่าปรับ คุณภาพของน้ำนะครับหรือว่าเกี่ยวเรื่องความเค็มของน้ำได้นะครับ แล้วก็มีปลาของเพชรก็มีการรับรองคุณภาพนะครับ ถ้าไปปล่อยแล้วมีเสียหายนะครับมีช็อคมีน็อกก็ พูดคุยกันนะครับเรามีการเคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์หนึ่งนิ้วนะครับสองนิ้วหรือสามนิ้วสี่นิ้วก็ตามนะครับสนใจก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้ไซส์หนึ่งนิ้วนะครับ ไซส์หนึ่งนิ้วนะครับ มีสองนิ้วมีสามนิ้วมีสี่นิ้วมีแบบฝึกอาหารเม็ดด้วยนะครับท่านใดมีความสนใจนะครับก็ติดต่อพูดคุยแต่ถ้าเป็นปลาเหยื่อนะครับก็จะราคาถูกกว่า ที่ฝึกอาหารเม็ดนะครับ ก็ติดต่อพูดคุยกันนะครับกับทางเพชรนะครับกับ ฟาร์มเพชรนวลจันทร์นะครับของเพชรทำปลานวลจันทร์ทะเลด้วยนะครับที่นำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เราทำมานานแล้วนะครับกับพันธุ์ปลากระพงขาวนะครับ ก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับกับทางเพชรนะครับลองมาเข้ามาดูนะครับ ของเพชรเลี้ยงเป็นระบบปิดนะครับ ปลอดภัยจากเชื้อโรคแน่นอนนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้านะครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่ติดตามกับทาง พี เจ Seafood กับทางเพชรนวลจันทร์กับทางเพชรพันปลากระพงนะครับ ยังไงก็ติดต่อพูดคุยกันนะครับ ทักไลน์ก็ได้นะครับใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้านะครับ กับทางเพชรนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับ เพชรนะครับเผื่อมีอะไรดีๆนะครับแนะนำกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกท่านนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ